ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษในเพราะทุจริตห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ แม้ตนเองย่อมติเตียนตนได้ หนึ่ง วิญญูชนพิจารณาแล้วย่อมติเตียนได้ หนึ่ง กิตติศัพท์อันชั่วย่อมฟุ้งไป หนึ่ง ย่อมเป็นผู้หลงกระทำกาละ หนึ่ง เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษในเพราะทุจริตห้าประการนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในเพราะสุจริตห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ แม้ตนเองย่อมไม่ติเตียนตนได้ หนึ่ง วิญญูชนพิจารณาแล้วย่อมสรรเสริญ หนึ่ง กิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป หนึ่ง ย่อมไม่เป็นผู้หลงกระทำกาละ หนึ่ง เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในเพราะสุจริตห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษในเพราะทุจริตห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ แม้ตนเองย่อมติเตียนตนได้ หนึ่ง วิญญูชนพิจารณาแล้วย่อมติเตียน หนึ่ง กิตติศัพท์ที่ชั่วย่อมฟุ้งไป หนึ่ง ย่อมเสื่อมจากสัทธรรม หนึ่ง ย่อมตั้งอยู่ใน อสัทธรรม หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษในเพราะทุจริตห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในเพราะสุจริตห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ แม้ตนเองย่อมไม่ติเตียนตนได้ 1 วิญญูชนพิจารณาแล้วย่อมสรรเสริญ 1 กิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป 1 ย่อมเสื่อมจากอสัทธรรม 1 ย่อมตั้งอยู่ในสัทธรรม 1 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในเพราะสุจริตห้าประการนี้ แล